กระฉับกระเฉงเนาะได้อู้ได้เอ้ยกันเหมือนเฮามาชาร์จแบตกันอีตนา มาอู้มาเอ้ยกันแล้วก็มีความสุข แล้วได้ยะฝีมือได้ยะนั้นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า
โอ้ละลินถิ่นเอ๋ยเราที่เคยมาก่อน
คือมาปั๊บเนี่ยเขาได้เล่นได้คุยกัน แล้วก็มีการร้องรำทำเพลงอะไรถึงได้แสดงออก ถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็จะเงียบเหงานะ
ร่วมรักก็เข้ามาร่วมไทย
วันนี้ก็มากิจกรรมเกี่ยวกับทำดอกไม้จันทร์ เป็นดอกไม้ที่เราทางศูนย์เราก็ กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยทำมานานละ ปกติเราจะทำกันอยู่ทุกวันพุธเดือนละ4 ครั้ง
แบบนี้พอกลีบที่5เราก็หัน ด้านหลังขึ้นมาเหมือนกัน มีโครงการเกษียณมีดีเข้ามาด้วย เราก็เลยเอามาทำตรงนี้เพื่อจะได้ให้เขาพัฒนาจะไม่เป็นรูปแบบเป็นดอกกุหลาบ เป็นดอกไม้จันทร์รูปแบบอื่น แล้วเราจะได้ไปทำพวงหรีดขายด้วย เราก็อยากจะฟื้นฟูให้เขาเนี่ยมาตั้งกลุ่ม จะได้มีรายได้ช่วยเศรษฐกิจครอบครัวให้ดีขึ้นเนาะเราก็เลยมาทำตรงนี้
โอ้มาม่วนอู้กันแซวกันไปบ้านนั่นจะนั่นจะนี่วันนั้นไปหยะหยังมาเพิ่นก็อู้กันเนาะ โอ้ยายคำวันนั้นไปหยะหยังเขาหันมาตกน้ำอยู่พุ่นจ้ามะกันหยังอีนะคะเปิ้นอู้หยังเปิ้นก็มาแซวกันอู้พิษอะหยังก็มาแซวกัน อู้กำมาเกาจ้อยใส่กันอู้สมัยเป็นบ่าวเป็นสาวว่ะป้าคำไปปะแฟนจะได้อีไหนไปจีบกันจะได้อู้มีเรื่องอู้นักเปิ้นยากกันไปอู้กันไป ถ้าไผเนี่ยกิจกรรมฝีมือหยังเนี่ยบ่ถูกบ่งามก็โซะกันแซวกันอีกะม่วนบ่จิมีเกียรติหยังเจ้า เวลาเปิ้นมีกิจกรรมหยังก็ร่วมสามัคคีกันดีมาเป็นหมู่เป็นคณะ ใครจะรับเป็นดอกไปแล้วไปทำมีไอเดียเก๋ๆแต่ก่อนนี่เปิ้นบ่มีโครงการบ่มีหยังเข้ามา คนเฒ่าเนาะบ่มีหยังเนี่ยไปโต่งก็บ่ได้บ่มีไผฮับไผจ้างไผไปแน่ไปเนี่ยการจังไหนก็บ่ได้อายุนักแล้วพอมีโครงการนี้มาน่ะสดชื่นมีกำลัง แต่ก่อนบ่มีหยังก็นอนอยู่บ้านเนาะคนเฒ่าเนาะบ่มีแฮงนอนอยู่บ้านนั่งๆนอนๆมันก็บ่มีเหลียวมีแรงเนาะน้องเนาะ
อยากจะซื้ออะไรเราเข้าไปถามในนี้ได้
พอมีโครงการนี้มาเปิ้นก็ว่าวันนี้มากิจกรรมเด้อมาฝึกหัดอาชีพมาทำอะหยังอะหยังมาปะกันมาสังสรรค์อะหยังคล้ายๆจ้ะเนี่ย วันนี้ยูทูทีบ้านเรามาแล้วเจ้าปะกันแล้วเจ้า ข้าวแตนโบราณหน้าธัญพืชกระชับกระเฉงเนาะได้อู้ได้เอ้ยกันเหมือนเฮามาชาร์จแบตกันอีตนา มาอู้มาเอ้ยกันแล้วก็มีความสุข แล้วได้ยะฝีมือได้ยะนั้นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า
เขาก็ทำได้นะ ก็เหมือนเนี่ยวันนี้เราสอนให้เขาทำเนี่ยเขาอยากจะทำบอกให้หยุดพักเบรกยังไม่อยากหยุดเลย ก็คือว่าชอบละดีใจนะที่มีเกษียณมีดีมา ถ้าไม่งั้นเราก็ยังจะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยไง